สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะ สวัสดีในช่วงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกเช่นเคยสำหรับคลิปการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ ซึ่งแม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงในลักษณะแบบนี้นะคะคำทำนายจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั้น เป็นเรื่องธรรมดา แม่มดน้อยอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารดูดวงเอาไว้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยากให้ตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงให้เยอะๆ อย่าให้หัวใจลวงคำทำนายนะคะ และที่สำคัญ อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะ ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ เดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นมีไพ่สามเหรียญกับไพ่หนึ่งคทาขึ้นมานะคะ ถ้าใครที่ว่างงานมานานลองไปสมัครงานดูนะ เพราะว่าคุณมีโอกาสได้งานใหม่แล้วงานนี้เป็นงานที่ดีด้วยไพ่สามเหรียญจะให้คุณทั้งทางด้านเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะ เงินหมุนเข้าหมุนออกตลอดนั่นแหละนะคะ มีกินมีใช้ไม่ขาด ถึงแม้ว่าไม่ได้หรูหราฟู่ฟ้าอะไรมากมายนะคะ ก็มีเงินเข้ามาตลอดไม่ขาดมือนะ อาจจะมีจังหวะของการเงินที่ตึงมืออยู่บ้างนะคะ แต่ไพ่จบเป็นไพ่ The World ใดๆก็ตามคุณก็จะสามารถจัดการแล้วก็รับมือเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของปัญหาทางด้านของการเงินได้นะคะ ไพ่สามเหรียญ ไพ่ใบนี้นะคะ ให้คุณเกี่ยวกับทางด้านของการค้าการขายทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเครื่องอุปโภคบริโภคความสวยความงาม รวมถึงในเรื่องของสินค้าออนไลน์ด้วยนะคะ สามเหรียญเนี่ย รวมถึงงานที่นะคะ กินค่าในหน้า กินค่าคอมมิชชั่น กินเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสนะคะ ปิดจ็อบใหญ่ๆได้ รับทรัพย์ก้อนโตนะคะ สามเหรียญอีกบางส่วนเนี่ยนะคะ รับงานเป็นจ็อบๆก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีรายได้เสริมนะคะ เปลี่ยนงานอดิเรกให้สามารถนะคะ เป็นรายได้ขึ้นมาอีกทางหนึ่งก็ได้ ไพ่สองถ้วย ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของข่าวดีเรื่องราวที่น่ายินดี การได้ข้าวของที่ถูกตาต้องใจหรือว่าได้รับข่าวดี เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน รวมถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ ไพ่สามดาบตามขึ้นมาติดๆนะคะ เจ็ดดาบตามขึ้นมาด้วยในช่วงที่ผ่านมา ถ้าใครที่มีปัญหาผิดใจกันกับคนในครอบครัวกับเพื่อนสนิท กับคนรักให้ใช้ช่วงเวลาในช่วงเดือนธันวาคม เป็นการสะสางปัญหาเก่าๆนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนการปรับความเข้าใจกัน แต่ใดๆก็ตามนะคะ สามดาบนะคะ ไพ่ราชาถือดาบเนี่ยเป็นไพ่ของคนใจร้อนนะคะ พูดตรงนะคะ ตัวเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดตรงนะคะ ใจร้อน ความใจร้อนวู่วาม ความบุ่มบ่ามของเราเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้คนรอบข้างได้ง่าย ถึงแม้ว่ามันมีไพ่แห่งการปรับความเข้าใจแล้วก็คืนดีขึ้นมานะคะ แต่ในเรื่องของคำพูดน่ะ บางครั้งคำพูดที่เราพูดแรงมากจนเกินไป อาจจะทำร้ายจิตใจนะคะของคนรอบข้างนะคะให้คิดนะคะก่อนพูดสามดาบขึ้นมาบางคนเป็นคนที่ขับรถเร็วนะคะใช้รถใช้ถนนควรจะระมัดระวังด้วยนะคะสามดาบกับไพ่หมายเลขแปดสิบเก้าขึ้นมาเนี่ยในเรื่องของสุขภาพเป็นอะไรที่เราประมาทไม่ได้นะคะในเรื่องของความดันนะคะระบบหัวใจนะคะปอดหลอดลมพยายามดูแลสุขภาพให้ดีนะคะลักษณะของไพ่สามดาบเป็นไพ่ฝนตกนะคะรวมถึงนะคะช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวนะคะพยายามนะคะ ดูแลนะคะสุขภาพของเราให้มากนะคะเพราะว่าอาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอนะคะลักษณะของไพ่เจ็ดดาบเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของการเชื่อคนง่ายมากจนเกินไปนะคะการถูกหลอกการถูกโกงนะคะการเสียรู้คนอื่น ในเรื่องของการเดินทางเมื่อกี้นะคะมีไพ่สามดาบขึ้นมานะคะใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังนะคะดูโดยรวมแล้วนะคะเดือนนี้เป็นเดือนนะแห่งข่าวดีนะประมาณในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยแม่มดน้อยมองว่านะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารมีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องบางเรื่องนะคะ แม่มดน้อยขอพลังงานจากจักรวาลว่านะคะจักรวาลมีสิ่งใดนะคะอยากจะบอก กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารบ้าง ไพ่หนึ่งใบมาแล้วนะคะไพ่ใบนั้นนะคะบอกว่าเคียงกันนะคะความรักทางไกลนะคะถึงตัวจะอยู่ไกลแต่ใจเรารักกันมากพอ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์นะคะแค่เราเดินจับมือกันไปก็ไม่มีอะไรทำให้ความรักมันพังลงได้นะคะเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่นะคะจักรวาลจะมอบโอกาสให้กับคนที่ผิดใจกันไม่ว่านะคะจะเป็นแฟนนะคะจะเป็นคนรักของเราจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนสนิทนะคะที่มีปัญหาที่ทะเลาะกันก็จะมีโอกาสนะคะปรับความเข้าใจกันได้โดยง่ายไพ่ใบนี้จะเน้นในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารพอมีเวลาแม่มดน้อยอยากจะแนะนำนะให้เพื่อนๆสร้างบุญสร้างกุศลการสร้างบุญสร้างกุศลในช่วงเดือนนี้อยากจะแนะนำนะคะให้นะคะใส่บาตรถวายสังฆทานเมื่อทำบุญสร้างกุศลแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำด้วย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะมีไพ่สามดาบนะคะไพ่ราชาถือดาบขึ้นมาเนี่ยนะคะช่วงนี้ค่อนข้างจะใจร้อนนะคะพยายามระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์แล้วก็คำพูดนะคะจะทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกันได้โดยง่ายนะคะกับคนภายในครอบครัวนะคะกับคู่ครองนะคะแต่ใดๆก็ตามมีไพ่สองถ้วยนะคะที่ขึ้นมาเนี่ยไพ่สองถ้วยหมายถึงการปรับความเข้าใจ การคืนดีกันต่อให้คุณมีปัญหาคุณทะเลาะกันนะคะคุณก็จะสามารถเคลียร์กันได้ในที่สุดนั่นเองนะคะตามพื้นดวงมีไพ่นะคะจากขึ้นมาเนี่ยนะคะมีคู่รักบางคู่นะคะที่ผ่านมามีปัญหาแยกๆกันอยู่นะคะก็ใช้ช่วงเวลาของเดือนนะคะธันวาคมเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีเป็นการสะสางปัญหาเก่าๆนะคะปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่มาที่มีมาในอดีตนะคะจะได้รับการแก้ไขแต่ถ้าใครนะคะที่มีคู่ครองได้ทำตัวนอกลู่นอกทางสร้างปัญหาในความสัมพันธ์มาก่อนนะคะไปเจอบุคคลที่สามที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะท้ายที่สุดแล้วก็ไปไหนไม่รอดกลับมาตายรังเลยแหละนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะใช้หลักในเรื่องของการให้อภัยนะคะความเข้าอกเข้าใจกันให้มากกว่าความรัก สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการออกเดทเป็นเดือนแห่งการกระชับความสัมพันธ์นะคะรวมถึงนะคะเป็นเดือนแห่งการปรับความเข้าใจแล้วก็คืนดีกันด้วยดังนั้นถ้าที่ผ่านมาใครผิดใจกันมาก่อนนะคะใช้ช่วงเวลาของเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของสิ้นปีนะคะสะสางปัญหาเก่าๆไพ่สามดาบไพ่จากไพ่เจ็ดดาบไพ่หมายเลขแปดสิบเก้าขึ้นมานะคะมีคู่รักบางคู่นะคะที่ผ่านมาได้ผ่านขั้นตอนเรื่องราวนะคะของความสัมพันธ์ที่มีปัญหาอีกบางส่วนไปเจอในเรื่องของบุคคลที่สามที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะอีกบางคู่นะคะห่างๆจากกันไปได้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละนะคะ obsession นะคะแต่เหมือนกับนะคะคุณทั้งคู่ยังตัดกันไม่ขาด obsession เป็นความรู้สึกหมกมุ่นนะคะเป็นความรู้สึกคุ้นคิดนะคะยังตัดใครบางคนออกจากความคิดออกจากจิตใจไม่ได้นะคะไพ่ The World สองถ้วยนะคะสามเหรียญนะคะหนึ่งคทา Destiny ขึ้นมาเนี่ยนะคะจักรวาลแล้วก็พรหมลิขิตเขาจะให้โอกาสคุณนะคะคู่รักคู่ไหนที่มีปัญหาที่ผิดใจกันมาก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามนะคะเดือนนี้คุณมีโอกาสได้กลับมาเจอเจอกันใหม่สะสางปัญหาเก่าๆนะคะเมื่อจักรวาลให้โอกาสคุณแล้วนะคะก็นะคะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่ผ่านมาแล้วในอดีตแล้วก็อย่าให้นะคะเรื่องราวเหล่านั้นมันเกิดขึ้นอีกนะคะใดๆก็ตามสามดาบขึ้นมาเนี่ยพยายามระมัดระวังในเรื่องของคำพูดความใจร้อนความวู่วามความบุ่มบ่ามนะคะคำพูดที่พูดออกไปโดยไม่ยั้งคิดเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการผิดใจกันการเข้าใจผิดกันได้โดยง่ายแต่ถ้านะคะใครที่มีปัญหาในเรื่องของบุคคลที่สามที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะคะคนรักทำตัวนอกลู่นอกทางมาก่อนท้ายที่สุดแล้วคนที่เขาเลือกนะคะเป็นหนึ่งในใจเขาก็ยังคือตัวคุณอยู่นั่นแหละแต่ถ้าในทางกลับกันถ้าเป็นตัวของคุณเองนะคะถ้าคุณมีทางเลือกในเรื่องของความรักนะคะถึงเวลาแล้วที่คุณนั้นจำเป็นจะต้องตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งเพื่อไปต่อในความสัมพันธ์นะคะความรักแบบคนสามคนนะคะไม่สามารถไปต่อกันได้อีกแล้วสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมานานนะคะช่วงเดือนนี้คุณจะเห็นนะคะทิศทางของความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะคนรักเขาจะใส่ใจคุณมากขึ้นสถานะของคนคุยนะคะแม่มดน้อยมองว่านะคะจะมีการพัฒนา นะคะทำความรู้จักทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะคุณมีโอกาสเปลี่ยนสถานะจากคนคุยนะคะกลายเป็นคนรู้ใจนะคะ ความรักทางไกลเนี่ยแม่มดน้อยหยิบไพ่ไว้ให้ข้างต้นแล้วนะคะรักทางไกลมีไพ่ The World ขึ้นมารักทางไกลแม่มดน้อยมองว่านะคะ คุณสามารถไปต่อกันได้นะนะคะถ้าใครที่มีความรู้สึกว่ารักทางไกลจะไปรอดหรือเปล่านะคะมันร่อแร่เหลือเกินเนี่ยนะคะ เขาบอกว่านะคะความรักทางไกลถึงตัวจะอยู่ไกลแต่ใจเรารักกันมาก นะคะพอไม่ว่าสุขหรือทุกข์นะคะแค่เราเดินจับมือกันไปก็ไม่มีอะไรที่ทำให้ความรักมันพังลงได้นะคะรักทางไกลนะคะขึ้นอยู่กับความร่วมมือของคุณทั้งคู่ถ้าคุณทั้งคู่นั้นยังไม่ถอดใจนะคะไปเสียก่อนความรักของคุณนั้นนะคะก็มีโอกาสนะคะที่จะเป็นจริงสุขสมหวังขึ้นมาได้ สำหรับคนโสดนะคะถ้าถามว่าจะมีโอกาสพบรักไหมนะคะจะได้เจอคนที่ถูกใจหรือเปล่าไพ่สองถ้วยขึ้นมานะคะคุณมีโอกาสพบรักนะคะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะไพ่สามเหรียญไพ่หนึ่งคทาขึ้นมาเนี่ยนะคะมีโอกาสพบรักครั้งใหม่นะคะรวมถึงได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ด้วยนะคะแต่อีกพลังงานหนึ่งที่แม่มดน้อยเห็นแม่มดน้อยมองว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีใครบางคนที่เพิ่งตัดสินใจหันหลังเดินออกจากความสัมพันธ์มานะคะสำหรับอีกบางกรณีนะเหมือนจักรวาลจะมอบโอกาสเก่าๆนะคะให้กับใครบางคนนะนะคะนำพานะคะใครที่นะคะเคยสำคัญกับหัวใจของคุณมากๆ obsession ขึ้นมานะคะถึงแม้ว่าเรื่องราวบางเรื่องมันจบไปหมดแล้วผ่านไปหมดแล้วนะคะแต่เขาหรือเธอคนนั้นก็ยังอยู่ในความคิดอยู่ในจิตใจของคุณนะคะคุณยังตัดเขาหรือเธอคนนั้นนะคะออกจากความคิดออกจากจิตใจคุณไม่ได้นะคะพรหมลิขิตโชคชะตานะคะจักรวาลจะนำพานะคะคนคนนั้นให้ย้อนกลับมาในชีวิตของคุณอีกคุณมีโอกาสได้แก้ไขได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่นะคะแต่แม่มดน้อยมองเห็นไพ่สองถ้วยน่ะที่ขึ้นอยู่ตรงตำแหน่งคนรักไพ่สองถ้วยเจ้าไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่เนื้อคู่นะคะถ้าคนคนนั้นที่จากไปเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณเขาเป็นตัวจริงของคุณนะคะคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกนะคะคุณมีโอกาสได้กลับมานะคะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ต่อให้คุณทั้งคู่จะต้องเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ทั้งหมดแต่ความรักที่เกิดขึ้นนั้นนะคะจะทำให้คุณนะคะรักและเข้าใจกันมากกว่าเดิมด้วยนะคะเหมือนคุณทั้งคู่ได้เรียนรู้ถึงข้อผิดพลาดที่ผ่านมาหมดแล้วในอดีตนะคะพลังงานของความรักนะคะในเดือนนี้น่ะนะคะถ้าใครที่เป็นโสดมานานมีโอกาสได้พบรักทางไกลด้วยนะนะคะถ้าใครที่นะคะคุยออนไลน์กับใครสักคนหนึ่งนะคะหรือว่าพบรักกับชาวต่างชาติเนี่ยนะคะจักรวาลบอกว่านะคะรักทางไกลนะคะเป็นไปได้นะรักออนไลน์เป็นไปได้นะคะ เขาเรียกว่าถ้าคุณทั้งคู่ยังไม่ถอดใจไปเสียก่อน ถ้าคุณรักกันมากพอนะคะ ไม่มีอะไรทำให้ความรักของคุณมันพังได้หรอกนะคะ ให้เวลาพิสูจน์ใจนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นรักทางไกล รักออนไลน์นะคะ ถึงแม้ว่าคุณทั้งคู่จะห่างไกลกันมากเหลือเกินนะคะ แต่ถ้าใจคุณใกล้กันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ก็มีโอกาสที่จะสมหวังเหมือนความรักของคนนะคะ อื่นๆเขานะคะ คนที่เขาเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ แม่มดน้อยมองว่าจะโดดเด่นไปนะคะ ทั้งคนที่เกิดนะคะ อยู่ในวันพุธ วันศุกร์นะคะ วันอังคารนะคะ หรือว่าเป็นชาววันเสาร์ก็ได้ หรือว่าเป็นชาวราศีนะคะ กรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ ราศีมิถุน ราศีตุล ราศีกุม แต่ดูโดยรวมแล้วจะเด่นไปทางคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุน้ำซะมากกว่านะโอกาสพบรักนะคะ คุณมีโอกาสได้พบรักนะคะ ทางโลกออนไลน์นะคะ สื่อรักทางใกล้นะคะ สื่อจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละ รวมถึงนะคะ มีโอกาสนะคะ ที่นะคะจะมีพ่อสื่อแม่ชักนำพาคนรักมาให้ แม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารทุกคนมีความสุข ขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใด แม่มดน้อยก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ